อยากรวยต้องกล้าเสี่ยง ต้องกล้าลุย ถ้าท่านไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าลุย ไม่กล้าออกจาก comfort zone ท่านก็ไม่มีโอกาสรวย เชื่อว่าทุกคนครับในประเทศไทยตอนนี้ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะครับ เชื่อว่าเกิน 8 กับ 90% เนี่ยจะต้องมีแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Shopee ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะเป็น Marketplace ซื้อขายนะครับ วันนี้ครับเรามาเรียนรู้แนวทางการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จของคุณ Forrest Li ไปด้วยกันผู้ก่อตั้ง Shopee นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าคุณ Forrest Li เนี่ยนะครับ เกิดที่ประเทศจีนนะครับ แต่มาสร้างเนื้อสร้างตัว ให้กับตัวเองในประเทศสิงคโปร์นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีเชื้อสายจีนหลายๆคนที่เหมือนในบ้านเมืองเราครับ ที่เขาก็ มา ประสบความสำเร็จในต่างแดนนะครับ คุณ Forrest Li ครับเกิดในปี 1978 นะครับที่เมืองเทียนจินนะประเทศจีนนะครับโดยชื่อเดิมของเขาก็คือหลี่ เสี่ยวตงนะครับ ครอบครัวของเขารับราชการนะทำให้มีสถานะครอบครัวค่อนข้างมั่นคงระดับหนึ่งนะครับ คุณลีครับจบการศึกษาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะจากมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้นะครับ และก็เข้ารับการทำงานนะที่บริษัทโมโตโรล่าในประเทศจีนในตำแหน่งงานทางด้าน ทรัพยากรบุคคลนะครับ ในช่วงที่คุณลีเรียนจบนะครับ เป็นช่วงที่ประเทศจีนเนี่ยกำลังขยายตัวทางด้านอุตสาหกรรม และก็ในเรื่องของการลงทุนครับ ไม่ว่ากันจะมองไปทางไหนก็จะเห็นได้ภาพของผู้คนเริ่มทำธุรกิจแล้วก็เริ่มมีการลงทุนนะครับ ในขณะที่เขาครับเป็นเพียงแค่มนุษย์เงินเดือนที่นั่งกินเงินเดือน อยู่เท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ท่านเองก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะครับ เราลองมาดูต่อครับ ความคิดนี้ครับทำให้คุณลีรู้สึกอึดอัด แล้วก็เป็นการจุดประกายที่ทำให้เขาได้อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองขึ้นมามากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายครับทนความเบื่อและความอึดอัดไม่ไหว คุณลีจึงตัดสินใจในการที่จะลาออกมาเปิดบริษัทของตัวเองนะครับ คุณลีครับต้องการเรียนต่อเขาจึงตัดสินใจกู้เงินจำนวนหนึ่งนะ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ 1 ล้านบาทในช่วงเวลานั้นนะ หรือประมาณ 4 ล้านบาทนะในช่วงเวลานั้นครับ เป็นการเรียนต่อในระดับปริญญาโทในสาขาทางด้านบริหารทางด้าน MBA นะครับที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับในสหรัฐอเมริกาภายใต้ชื่อใหม่ของเขาก็คือ Forrest Li นะครับ ที่สแตนฟอร์ดนี่เองครับตั้งอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์นะซึ่งทำให้คุณลีนะครับได้มีรู้จักทั้งอาจารย์และก็ผู้ก่อตั้งธุรกิจยักษ์ใหญ่มากมายครับที่มาสอนแล้วก็ให้ความรู้ข้อคิดในเรื่องของการทำธุรกิจที่สแตนฟอร์ดครับซึ่งทำให้ลีมองเห็นโอกาสต่างๆนานาในเรื่องของธุรกิจครับ รวมถึงการสร้าง connection ต่างๆและนี่เองครับทำให้เขาได้คบกับคุณ ลีเคียวมานะครับซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์และก็ได้ตกลงในการแต่งงานกันนะครับหลังจบนะเรียนจบในคุณลีและภรรยาก็เดินทางมาปักหลักที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็เริ่มต้นทำงานนะครับกลับมาเป็นมนุษย์เงินอีกครั้งหนึ่งที่ MTV นะซึ่งเป็นบริษัทชื่อดังใน สิงคโปร์นะครับการก้าวเข้าสู่เป็นเจ้าของธุรกิจครับคุณลีทำงานอยู่ที่ MTV อยู่นั้นครับก็มีบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่มีชื่อว่า GG ซึ่งกำเนิดขึ้นโดยคุณ ลีโอเชนและก็คุณสตีเวนลุยนะครับซึ่งต้องการที่จะสร้างเป็น community ให้นักเล่นเกมเนี่ยภายใต้แพลตฟอร์มเนี่ยมีการเชื่อมโยงกับ นักเล่นเกมนะครับ ที่มีอยู่ทั่วโลกนะครับมีเป้าหมายในเรื่องของที่จะต้องการพลิกโฉมเรื่องของตัว e-sport ในปี 2006 นะครับบริษัท GG ครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องกลายเป็นแพลตฟอร์มหลักนะที่ถูกนำมาใช้ในเรื่องของการแข่งขันทางด้าน e-sport ทางด้านทั้งทวีปนะครับจุดนี้เองครับทำให้คุณลีโอนะครับได้พบกับคุณลีแล้วก็ทาบทามให้คุณลีเนี่ยมาเป็น CEO ของบริษัทนะครับด้วย connection ของลีครับจึงสามารถดึงดูดนักลงทุนมาลงทุนใน GG เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับแต่กระนั้นครับสถานการณ์ของบริษัทก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับคุณลีตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมด คุณลีโอตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมดให้กับคุณลีครับเป็นเงินทั้งหมด 700,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งคุณลีก็ทุ่มเงินทั้งหมดของเขาซื้อหุ้นของบริษัทและก็ทำการปิดบริษัท GG นะครับแล้วก็ก่อตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า Garena นะครับคุณแล้วใช่ไหมครับ Garena เป็นบริษัทเกมนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจครับคุณลีจึงมีการจัดสางปัญหาต่างๆเปลี่ยนโมเดลธุรกิจใหม่นะครับโดยการสร้างรายได้จากผู้ใช้นะครับรายได้หลักนะแทนที่จะรายได้จากเพียงแค่ค่าโฆษณาเพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งตรงนั้นนี่น้อยมากนะครับทำให้มีการซื้อลิขสิทธิ์เกมออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จในต่างแดนมาเปิดให้บริการในประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวเกมแรกของ Garena นะครับแต่ก็ค่อนข้างผิดหวังครับทำให้คุณลีเนี่ย และผู้ก่อตั้งอื่นๆเกือบจะถอดใจครับแต่กระนั้นครับคุณลีก็ได้ติดต่อ Riot Games นะครับผู้พัฒนาเกมทางด้านลีกนะครับ League of League นะครับ League of Legends นะครับในปี 2010 นะคุณลีก็ได้ติดต่อขอลิขสิทธิ์เป็นเจ้าของ license ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับทำให้ Garena เนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ภายหลัง Garena ก็มีการลงทุนได้มากกว่า500ล้าน ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นครับก็เริ่มมาทำเรื่องของตัว Shopee นะครับโมเดลธุรกิจของ Sea นะครับแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือเป็นลักษณะของ Digital Content นะฮะจะเป็น ส่วนของเกมที่อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับรวมทั้งแพลตฟอร์มทางด้านบันเทิงอื่นๆนะก็มีการรวมโปรแกรมทางด้านการบริหารจัดการทางด้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ส่วนต่อมาก็คือระบบ Payment นะครับเป็น AirPay นะครับซึ่งก็มีการเริ่มต้น ตามความต้องการของโปรแกรมเมอร์ต่างๆนะครับในส่วนของ e-commerce นะคุณลีก็มองเห็นช่องว่างทางการตลาดนะครับที่ยังไม่มีใครทำ e-commerce ในรูปแบบของ Mobile Base นะครับซึ่ง Shopee ก็เป็น Mobile Base นะครับที่มีการรันบน มือถือนะครับที่เป็นหลักนะครับส่วนใหญ่เป็น e-commerce ที่ปรากฏตัวอยู่บนเว็บไซต์นะครับทำให้คุณลีครับเห็นช่องว่างตรงนี้เลยมีการพัฒนาตัวแพลตฟอร์มของ Shopee ขึ้นมานะครับเป็นรูปแบบ C2C Mobile Marketplace และก็ได้รับความนิยมในภาคพื้นเอเชียนะครับในปัจจุบันนะครับคราวนี้เรามาสรุปไอเดียกันนิดนึงครับว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างคุณลีนะครับคุณ Forrest Li นะต้องทำอะไรบ้างครับข้อหนึ่งนะครับกล้าที่จะต้องออกจาก safe zone นะครับเดิมจากที่เป็นมนุษย์เงินเดือนครับท่านเป็นมนุษย์เงินเดือนครับวันนี้ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการจะเป็นเจ้าของกิจการครับท่านจำเป็นจะต้อง กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเองนะอย่าไปกลัวนะครับอย่างที่2ครับคือกล้าที่จะเสี่ยงครับเพราะมองเห็นโอกาสในความคับขันครับคุณสมบัติของการมองเห็นโอกาสเป็นลักษณะของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นนะครับ อย่างเช่นคุณ Forrest Li เองนะครับแม้ไม่ได้มีบริษัทของตัวเองแต่พอเริ่มเห็นโอกาสก็กระเถิบเข้าไปตรงนั้นแล้วก็มีการพัฒนาความรู้ให้กับตัวเองด้วยนะครับข้อที่3ครับอะไรที่ไม่ใช่ก็ปรับเปลี่ยนมันออกไปให้มันถูกต้องนะครับกรณีเรื่องของตัวโมเดลธุรกิจอันไหนที่มันไม่ทำรายได้อันไหนที่มันไม่ก่อให้เกิด กำไรนะครับหรือเป็นส่วนที่ต้องขาดทุนอยู่นะครับก็ตัดมันออกไปนะครับเพื่อทำสิ่งใหม่อย่างเช่นโมเดลเดิมของ GG นะครับไม่มีวี่แววที่สร้างรายได้ก็ปิดมันออกไปนะครับแล้วก็สร้างโมเดลใหม่ขึ้นมานะครับต้องมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับและสุดท้ายนะครับถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จท่านต้องเป็นคนที่ต้องรู้จักการพัฒนาและต่อยอดอยู่เสมอครับธุรกิจจะมีการเติบโตการพัฒนาต่อยอดเป็นสิ่งสำคัญธุรกิจที่มีการพัฒนาต่อยอดเสมอครับ ก็จะทำให้มองเห็นโอกาสอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับก็หวังว่าแนวคิดและก็ประวัติของคุณ Forrest Li ครับจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็จะเป็นแนวทางให้กับทุกท่านเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในการที่จะเริ่มต้นนะครับสำคัญนะครับถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จท่านต้องเป็นคนกล้า กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลุยกล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเองนะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าอนาคตธุรกิจที่ดีกว่าอนาคตการลงทุนที่ดีกว่าและที่สำคัญครับอนาคต ชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ